ตอบแล้ว ธัญญ่า ธัญญาเรศเปิดใจแล้ว หลังสามีเป็ก สัณณ์ชัยจูบปากสองสาว เข็มรุจิรา พิมพ์ซอนย่าออกรายการคนละเป็กบอกตรงๆว่าเห็นจนชินเดี๋ยวเราเอาบ้าง เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่น้อยสำหรับรายการคนละเป็ก อี พี สิบเจ็ด ของเป็ก สัณณ์ชัยสามีธัญญ่า ธัญญาเรศที่มีแขกรับเชิญคือสองสาวพิมพ์ซอนย่าและเข็มรุจิรา ซึ่งสนิทสนมกันมากว่า ยี่สิบ ปีโดยมีช็อตที่พูดถึงเรื่อง ตบจูบ แล้วเข็มก็จูบปากเป็กโชว์และทางเป็กก็หันไปจูบปากพิมพ์อีกแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่หลายคนก็อดตกใจไม่ได้และสงสัยว่าภรรยาอย่างธัญญ่าจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธัญญ่า ธัญญาเรศก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว โดยเผยว่าได้เห็นคลิปแล้วจริงๆ ที่เป็กเขาก็จะแนวนี้กับเพื่อนสนิทไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายจะถึงเนื้อถึงตัว ซึ่งเราก็เห็นจนชินไม่ได้ตื่นเต้น เพราะเราเห็นบ่อยแต่ก็บอกเขาว่าเวลาออกสื่อบางคนเขาก็ตกใจ เพราะมันคือความเป็นผู้ชายผู้หญิงกันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเอาบ้าง หัวเราะ เรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงเลย แต่มีทีมงานส่งข่าวส่งกระแสให้เราดูเราก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาอย่างที่บอกมันเป็นสิ่งที่เห็นประจำเพราะเขาก็จะถึงเนื้อถึงตัวกับเพื่อนสนิทเขาไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้ชายเดี่ยวก็จูบเดี่ยวก็จูบกันอยู่นั่นแหละผู้ชายนี่จูบบ่อยมากจนเราเห็นจนชินคือเรารู้นิสัยเขาถ้าอยู่ในที่เปิดเผยแบบนี้ไม่มีอะไรแต่ไอ้ที่ไม่เปิดเผยนี่แหละอันนั้นต้องคุยกันหน่อย ถามว่าแรกๆรู้สึกอย่างไรต้องย้อนไปเกือบยี่สิบปีเลยมันเหมือนเราอาจจะค่อยๆเรียนรู้กันเพราะเจอครั้งแรกเขาก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรแบบนี้พอเจอเรื่อยๆเริ่มสนิทขึ้นก็จะเห็นนิสัยในแต่ละอย่างที่เขาเป็นก็จะทำให้เราชินเรื่อยๆว่าเขาก็เป็นแบบนี้แต่อะไรที่อาจจะดูไม่ดีเราก็มีเตือนเหมือนกัน เมื่อถูกถามว่าที่บอกเดี๋ยวเราเอาบ้างคือยังไงในซีรีส์ใหม่ธัญญ่าก็เผยว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่จูบจริงสามีไม่รู้มาก่อนตอนถ่ายก็คิดว่าจะโดนด่าไหมแต่พอเขามีของเขาก่อนก็คิดว่าถ้าเขาด่าเราเราจะเอาภาพนี้ไปยันว่าพี่ทำก่อนไงไม่ได้ขออนุมัติส่วนจะจูบกับใครต้องคอยดู